รายงานจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีเสนออาจารย์อนุภาพทองบ่อวิชาการบัญชีเพื่อการตัดสินใจทางธุรกิจ ความหมายของจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีคือหลักเกณฑ์และแนวปฏิบัติที่กำหนดขึ้นเพื่อให้ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีดำเนินงานอย่างมีมาตรฐานซื่อสัตย์สุจริตและเป็นที่ยอมรับในสังคมโดยครอบคลุมถึงจริยธรรมและความรับผิดชอบต่อวิชาชีพรวมถึงความสัมพันธ์กับลูกค้าผู้ถือหุ้นและสังคมเพื่อเสริมสร้างความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจในข้อมูลทางการเงิน วัตถุประสงค์หลักของจรรยาบรรณ 1 รักษามาตรฐานวิชาชีพ 2 สร้างความเชื่อถือและไว้วางใจ 3 ป้องกันความขัดแย้งทางผลประโยชน์ 4 เสริมสร้างความรับผิดชอบต่อสังคม 5 ส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของวิชาชีพบัญชี ข้อกำหนดหลักตามพระราชบัญญัติวิชาชีพบัญชีพุทธศักราช 2547 มาตรา 47 1. ปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใสและตัดสินใจอย่างอิสระเช่นความโปร่งใสความเป็นอิสระความเที่ยงธรรมความซื่อสัตย์สุจริต 2. มีความรู้และทักษะที่เพียงพอและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเช่นความรู้ความสามารถและมาตรฐานในการปฏิบัติงาน 3. ไม่เปิดเผยข้อมูลลูกค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตเช่นความรับผิดชอบต่อผู้รับบริการและการรักษาความลับ 4. คำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้ที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงานเช่นความรับผิดชอบต่อผู้ถือหุ้นและผู้เกี่ยวข้อง หลักการพื้นฐานเพื่อเสริมสร้างมาตรฐานจรรยาบรรณ 1 ความซื่อสัตย์สุจริตตรงไปตรงมาและจริงใจไม่บิดเบือนข้อเท็จจริง 2 ความเที่ยงธรรมและความเป็นอิสระตัดสินใจอย่างเป็นกลางปราศจากอคติและผลประโยชน์ทับซ้อน 3 ความรู้ความสามารถความเอาใจใส่และการรักษามาตรฐานพัฒนาตนเองและปฏิบัติงานด้วยความรอบคอบ 4 การรักษาความลับไม่เปิดเผยข้อมูลที่เป็นความลับโดยไม่ได้รับอนุญาต 5 พฤติกรรมทางวิชาชีพปฏิบัติตามกฎหมายและข้อบังคับและหลีกเลี่ยงการกระทำที่ทำให้วิชาชีพเสื่อมเสีย สถาบันที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพบัญชีสถาบันในประเทศไทย 1 สภาวิชาชีพบัญชี FAP 2 กรมพัฒนาธุรกิจการค้า DBD 3 สมาคมนักบัญชีและผู้สอบบัญชีรับอนุญาตแห่งประเทศไทย ACP สถาบันระดับสากล 1 สหพันธ์นักบัญชีระหว่างประเทศ IFAC 2 คณะกรรมการมาตรฐานการบัญชีระหว่างประเทศ IASB 3 คณะกรรมการมาตรฐานการสอบบัญชีและรับรองความถูกต้อง IOSO ความสำคัญและบทบาทของสถาบันที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพบัญชี 1 สร้างความน่าเชื่อถือและความโปร่งใสเช่นกำหนดมาตรฐานทางบัญชีกำกับดูแลการปฏิบัติตามมาตรฐานและใช้มาตรฐานสากลเช่น IFRS และ ISO 2 พัฒนาและส่งเสริมวิชาชีพบัญชีเช่นพัฒนาองค์ความรู้และเทคนิคใหม่ๆทางบัญชีจัดการฝึกอบรมและพัฒนาทักษะแก่ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีอย่างต่อเนื่องและส่งเสริมจรรยาบรรณและมาตรฐานวิชาชีพ ความเกี่ยวเนื่องขององค์กรกับวิชาชีพบัญชี 1 การจัดทำบัญชีและงบการเงิน 2 การตรวจสอบบัญชี 3 การวางแผนและควบคุมทางการเงิน 4 การตัดสินใจทางธุรกิจ 5 การปฏิบัติตามกฎหมายและข้อบังคับ สรุปจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีเป็นหลักการพื้นฐานที่กำหนดความประพฤติและแนวทางการปฏิบัติงานของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี เพื่อให้การบริการทางการเงินและธุรกิจมีความน่าเชื่อถือและมีความโปร่งใสซึ่งส่งผลดีต่อความมั่นคงและเสถียรภาพของระบบการเงินและเศรษฐกิจในภาพรวมโดยจรรยาบรรณเหล่านี้มุ่งเน้นไปที่การปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและมีความรับผิดชอบต่อสังคมในหลากหลายมิติเช่นความซื่อสัตย์และความโปร่งใสการรักษาความเป็นอิสระความรับผิดชอบต่อสังคมจรรยาบรรณเหล่านี้จึงไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นในวิชาชีพบัญชีแต่ยังทำให้ผู้ประกอบวิชาชีพสามารถปฏิบัติงานอย่างมีมาตรฐานและเป็นไปตามหลักการที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล สมาชิกในกลุ่ม ขอบคุณที่รับชมและรับฟังจากคณะผู้จัดทำ